คือมันติดถนนใหญ่ก็จริงแต่พอเข้ามาแล้วบรรยากาศมันร่มรื่นมากเลยอะอากาศดีจังเลยครับวันนี้อืม
ค่ะวันนี้โอเคมากแล้วก็ไม่ได้ร้อนจนเกินไปเนาะสบาย
ใช่ ปกติคือน้องแทมตื่นเช้านี่คือไปออกกำลังกายเหรอครับที่เห็น
ๆใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะไปส่งลูกก่อนเสร็จแล้วก็จะแวะไปออกกำลังกายค่ะ
อา ไปตีกอล์ฟใช่ไหมช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ ชอบมากค่ะ <chuckles>
แต่วันนี้ขอบคุณมากที่แบบมาหากันก่อนเนาะ
ค่ะแล้วนี่พี่วาวมาจากไหนคะวันนี้
วันนี้เพิ่งผ่านจากเวสต์วิวมาครับไปทำธุระมาแล้วก็นัดน้องแทมไว้ที่นี่เนาะ
อืม ค่ะ อา
คือมันแบบมันใกล้มากเลยอะ10 นาทีก็มาถึงแล้วอะครับ
โอ้ 10 นาทีถึงเลยอืม
ใช่ อันนี้คือเราอยู่ที่โครงการ Wonder ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้านะครับ
ใช่แล้วค่ะนี่ค่ะ
นี่ วันนี้มีคนดูเราอยู่นะ
อ๋อค่ะ <chuckles>
ครับ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดที่ติดถนนใหญ่ครับแล้วก็วันนี้วาวนะครับ
ค่ะ
Life and Living Stylist ครับพออยู่กับน้องแทมนะครับคุณยาดาประเสริฐสมครับเป็นตัวแทนผู้บริหารจาก
ค่ะ
GRACE ASSET นะครับที่พัฒนาโครงการ Wonder ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าเนาะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณที่เรามาเจอกันวันนี้
โอ้ยินดีมากๆค่ะพี่วาว
แล้วก็ดีใจไม่ได้เจอกันนานวันนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันซึ่งจริงๆแล้ววาวอ่ะอาจจะอยู่ฝั่งนู้นครับฝั่งของแม่น้ำแต่ว่าวาวจะขับมาราชพฤกษ์บ่อยๆ
จริงค่ะ อา
มาแบบ cafe hopping มาเดินเซ็นทรัลต่างๆอะครับประจำ
แถวนี้เนาะ อืม
ก็จะเห็นว่าแบบมันมีโครงการเยอะนะแต่ที่เนี่ยติดถนนใหญ่จริงแล้วก็ร่มรื่นมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ให้น้องแทมเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่มาของการพัฒนาโครงการ Wonder ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้านี้เป็นยังไงบ้าง
โครงการนี้นะคะก็จะเป็นโครงการ Flagship ค่ะ
ครับ
ที่สร้างสังคมยุคใหม่ค่ะที่จะผสมผสานคนยุคใหม่กับเทคโนโลยีแล้วก็ไลฟ์สไตล์ให้เข้ากันอย่างลงตัวค่ะแบบบางทีเราเหนื่อยๆเราทำกิจกรรมข้างนอกมาทั้งวันข้างนอกรถก็ติดกว่าจะถึงบ้านเราก็อยากให้เข้ามาในหมู่บ้านเรารู้สึกแบบรู้สึกมีความสุขรู้สึกว้าวรู้สึกเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งผ่อนคลายค่ะ
อ่า อืม ครับ อา ผ่อนคลายเนาะอืม
นอกจากเรามีความสุขแล้วเราก็อยากจะให้คนที่เรารักเนี่ยค่ะมีความสุขไปด้วย
อ๋อน่ารักจังเลยอะจริงด้วยอะคือจริงๆแล้วบ้านน่ะไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยเนาะมันเป็นที่บ่งบอกตัวตนแล้วก็แบบเป็นที่พักผ่อนผ่อนคลายแหละ
ค่ะ อืม
ปัจจุบันเนี้ยมันก็ต้องผสานไลฟ์สไตล์ของเราเนาะให้ชัดเจนขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชอบที่ที่เนี่ยบอกว่ามีอิสระในการที่จะเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองแล้วก็มอบให้กับคนที่เรารักด้วย
ใช่เลยค่ะทางโครงการเราค่ะต้องการจะส่งมอบบ้านที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าค่ะ
ครับ อา
จากทีมงานที่มีประสบการณ์มากกว่า 25 ปีจากบริษัทดรีมแลนด์ค่ะซึ่งเป็นธุรกิจของทางที่บ้านค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อเข้าใจแล้วคุยมาสักพักหนึ่งเราเริ่มแสงมันดีวันนี้แต่ว่าอากาศก็เริ่มร้อนเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันดีกว่าไหม
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพาชมข้างในบ้านนะคะ
น้องแทมพาเข้าไปหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวแทมจะพามาที่บ้าน Alder นะคะ นี่ค่ะบ้าน Alder ของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถ2ที่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีที่ชาร์จปลั๊ก EV ด้วยค่ะ
อ๋อมีให้หมดแล้วเนาะ
ใช่เลยค่ะ สำหรับบ้าน Alder หลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านแฝดหลังใหญ่ค่ะพื้นที่อยู่ที่
อืม
187 ตารางเมตรค่ะ จะมี 4 ห้องนอน
อืม
3 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ห้องอเนกประสงค์ค่ะพี่วาว
อ๋อ
สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็น living room ค่ะพี่วาว
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น dining room แล้วเราก็จะเห็นกระจก
อืม
สังเกตดีๆจะแบบกระจก
เออ
ล้อมๆทำให้บ้านดูแบบปลอดโปร่ง
ให้เป็นประตูกระจกใหญ่ๆเลยเนาะทั้งด้านหน้าด้านข้างเลยเห็นสวนเลยครับ
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะที่ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนทำเป็นห้องต่างๆได้เลย
อืมครับ อ๋อ
แล้วก็ตอนที่ส่งมอบบ้านให้ลูกค้าค่ะทางเราจะมอบเป็นบ้านเปล่าให้ซึ่งลูกค้าสามารถตกแต่งออกแบบเองให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของลูกบ้านได้เลย
ครับ อืม อืม อืมคือถ้าเราไม่ออกแบบเป็นห้องเด็กแบบบ้านตัวอย่างเนาะอาจจะเป็นห้องทำงานก็ได้เนาะหรือเป็นห้อง่ถ่ายแบบถ่าย
ค่ะ ใช
TikTok ถ่ายวิดีโอคอนเทนต์ก็ได้
ใช่เลย ใช่ค่ะปรับให้ตามเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของลูกบ้านได้เลยค่ะ
เออ เออต้องการห้องอย่างนี้พอดีเออ
อืม สำหรับบ้านเปล่านะคะเราก็จะทิ้งท่อเอาไว้ค่ะที่ห้องครัวซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนทำเป็นครัว
อืม ครับ
pantry เป็นครัวฝรั่งก็ได้หรือว่าเราจะทำเป็นครัวไทยเลยก็ได้
อืมอืม อา
นอกจากนั้นแล้วอะค่ะเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุบางทีเราแบบไม่อยากให้ท่านต้องเดินขึ้นไปบนห้องเราก็ใช้เป็นห้องนอนได้เลย
เออ เออๆครับ เออ
เพราะว่าเนื่องจากตรงห้องน้ำอะค่ะเราก็ทำเป็นโซนสำหรับที่ให้อาบน้ำ
อ๋อมีให้พร้อมแล้ว
อืม ใช่มีพร้อมเลยค่ะ
ครับผม แล้วก็จากที่สังเกตเห็นข้างนอกอะครับมันเป็นบ้านแฝดก็จริงเนาะแต่เหมือนเขาออกแบบให้เป็นแบบสองหลังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่อยู่ติดกันน่ะไม่ใช่ห้องนอน
อืม
ไม่ก็แปลว่าเสียงก็จะไม่รบกวนกัน
ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้อง Master Bedroom ห้องนอนใหญ่กันนะคะที่จะอยู่ในส่วนของหน้าบ้านค่ะ
ไปครับ อา
นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนอนไซส์ใหญ่ที่อยู่ทางหน้าบ้านค่ะ
ครับ อืม อาวางเตียง king size ได้เลยเนาะ
ใช่เลยค่ะ
อืม
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Walk-in Closet ค่ะ ขนาดกว้าง
อืม อ๋อพอเลยนะคนยุคนี้ก็คือชอบเลยครับ
อืม จริงค่ะ แล้วเราก็จะมีแสงธรรมชาติเป็นหน้าต่างอย่างลงตัวในการตอนที่เราแต่งหน้ากันเนาะ
เออ ใช่ไหมสาวๆก็คือชอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชอบที่ห้องเนี้ยให้หน้าต่างใหญ่มากทางหน้าบ้านเลยเนาะ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
มันได้แสงเข้ามาเยอะมาก
ใช่เลย
สายถ่ายไอจีอย่างพวกเราคือแบบเออปลื้มรักเลยีเออตื่นมาแล้วก็นี่ห้องน้ำเหรอครับ
แสงด ใช่เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ห้องน้ำเราให้ขนาดค่อนข้างจะใหญ่เลยเนาะ
อืมจริงด้วยใหญ่เลยนะ
ค่ะ อย่างโครงการเรานะคะ ก็จะให้เป็นพื้นไม้ SPC ค่ะ
อา
เป็นสีนี้เลยโทนอ่อนๆ
เออสีนี้สวยอะชอบครับอืม
ใช่ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งหลังบ้านค่ะ ก็จะทำเป็น2ห้องนอนค่ะ
อืม
อย่างบ้านตัวอย่างหลังเนี้ยค่ะพี่วาวเราก็จะทำเป็นห้องเด็กนี่น่ารักมาก
อืมน่ารักมากเลยครับ อีกห้องหนึ่งเห็นว่าเป็นห้องทำงานเหรอครับ
ใช่ค่ะไว้แบบว่าสำหรับ
เออ
Influencer ถ่าย TikTok ถ่าย
เออ
Instagram หรือว่าจะไลฟ์ขายของได้หมดเลย
เออ เป็นสตูเล็กๆได้เลยเนาะอืมที่เคยเจอคือบางบ้านเขาก็จะรวมกันครับ
ใช่เลยค่ะ ใช่
หรืออาจจะแยกห้องห้องใดห้องหนึ่งอะเป็นห้องแต่งตัวแยกมาเลย
ค่ะ ค่ะก็จะทำให้พื้นที่ใหญ่ขึ้นเลยค่ะ
เออ เออครับผม
สำหรับห้องน้ำนะคะเราก็จะมีห้องน้ำที่ใหญ่ค่ะที่ใช้ร่วมกันนะคะ
อืม
ค่อนข้างไซส์ใหญ่เลย
อืมใหญ่เลยเห็นแล้ว
ค่ะ งั้นเราไปดูบ้านแฝดหลังเล็กกันนะคะ
อาไปครับพาไปหน่อย
ค่ะ
อา
นี่นะคะพี่วาวสำหรับบ้าน Archer หลังนี้ค่ะพื้นที่อยู่ที่169ตารางเมตรค่ะ
ครับ อืม
ก็จะมี3ห้องนอน3ห้องน้ำ
อืม
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะมีโซน living area dining แล้วก็
อา
pantry ค่ะ
อ๋อต่อเนื่องโล่งกันไปเลยแต่ว่ามีท่อทิ้งไว้ให้แล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าสามารถจะทำเป็น pantry หรือว่าทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ได้หมดเลยค่ะ
อ๋อเออแล้วก็มีครัวไทยอยู่ด้านหลังให้เหมือนเดิม
ใช่ ใช่เลยค่ะ
อืม
สำหรับบ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะเราก็ทำมุมสำหรับให้คนที่เรารัก
อื
ลูกๆนั่งวาดภาพหรือว่าจะเป็นน้องแมวนี่ค่ะพี่แวว
ม อืม เออ เดี๋ยวนี้เจอบ่อยครับเวลาแบบมีสัตว์เลี้ยงอะก็จะหาบ้านมันเขาต้องอยู่ในห้องหรือว่าอยู่ในแบบมุมของเขาเองเนาะ
ค่ะ อา ค่ะ
บ้านนี้ก็เหมาะเลยมีที่ให้วิ่งรอบๆด้วย
ใช่เลยค่ะ <chuckles>
เออ ก็ยังชอบนะครับที่บ้านเข้ามาแล้วอะเจอหน้าต่างรอบๆเลยเนาะ
ใช
ได้แสง่ธรรมชาติเห็นต้นไม้ร่มรื่น
ไปกันค่ะพี่วาวเดี๋ยวทำจะพาขึ้นไปดูชั้น2ของบ้านหลังนี้กันนะคะ
ไปครับ อา
นี่ค่ะห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะก็จะมาอยู่โซนตรงหน้าบ้านเหมือนกันค่ะ
ครับ เออได้แสงธรรมชาติเต็มๆเลยเนาะ
นี่ ใช่ ห้องค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้อง
อืม
Walk-in Closet ค่ะ
อ๋อครับ
นี่
เหมือนเดิมเลยสาวๆชอบแน่นอนแสงเข้าแต่งหน้า
ใช่ แสงเข้าทั่วถึงแน่นอนค่ะ
ถ่ายรูปเช็คได้หมดเลยเนาะอืม
จริงค่ะเราก็ให้ไซส์ใหญ่เหมือนกันค่ะ
อืมโอ้ที่นี่ให้ห้องน้ำใหญ่หมดเลยนะอืม่
ใช
ดีจังเลยครับ
สำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นโซน2ห้องนอนที่อยู่ตรงโซนหลังบ้านค่ะ
ครับ
นี่ห้องค่อนข้างจะกว้างเพราะว่าห้องนี้เราออกแบบให้ลูกค้าเห็นเราทำทะลุเลยค่ะทั้ง 2ห้อง
อ๋อ เออ อ๋อมันคือสองห้องแล้วเราก็รวมกัน
ใช่ ก็จะได้ห้องที่กว้างขึ้น
เออมันดูใหญ่มันดูใหญ่เหมือนกันเนาะอืมจริงๆก็เหมาะกับคนยุคนี้เนาะบางทีอาจจะไม่ได้มีลูกหรือว่ามีคนอยู่ในครอบครัวเยอะเนาะ
อืมค่ะ อา ค่ะ อืม
อย่างพี่เนี่ยชอบเลยคือเราก็มีห้องนอนแล้วมีห้องใหญ่ๆด้านหลังด้วยอืม
อา เนาะ อื มค่ะแล้วตอนนี้นะคะทางโครงการเราก็มีโปรโมชันค่ะก็คือจะแถมแอร์ให้ลูกบ้านทั้งหลังเลยค่ะ
อืม
นอกจากนั้นแล้วก็จะมีสัญญาณกันขโมยด้านล่าง
อ่า
แล้วก็จะมี motion sensor ที่ติดที่บันไดค่ะ แล้วก็จะมีกล้องวงจรปิดให้ค่ะ
อืม
แล้วนอกจากนั้นแล้วก็จะมี digital door lock ค่ะ จะให้กับลูกบ้านทุกคนเลยค่ะ
โอ้โหเทคโนโลยีครบเลยครับ
ใช่เลยค่ะพี่วาว
อืมตอนนี้เริ่มหิวแล้วว่าน้องแทม
หิวแล้วเหมือนกัน
เราไปที่คาเฟ่ข้างหน้ากันไหม
<laughs> ได้เลยค่ะไปกันค่ะ
ไปครับ เขาก็คุมโทนอะไรไว้ดีเนาะเป็นต้นไม้แบบมันดูแบบตะวันตกเนาะ
ใช
อ๋อรู้แล้วมันเหมือนอะไรมันเหมือนแบบ
่
Alice in Wonderland
จริงค่ะ
เออถ้าเป็นหน้าหนาวน่าจะแบบสบายเลยอะเออเนี่ยต้นไม้สวยอ่ะ
แบบนี้ก็ต้องมีแบบคนชาวสวนดูแล
อืมแต่ดีเนาะโครงการก็จะมีให้เนาะ
ใช่
โหตรงนี้ชิลเลยอ่ะอันนี้เรียกว่าอะไรครับ Wonder Club เหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นคลับส่วนกลางค่ะ
เออตอนบ่ายๆก็มาว่ายน้ำมาดูเห็นวิวเนาะแล้วข้างบนมีห้องอะไรบ้างครับน้องแทม
ข้างบนนะคะมีหลายห้องเลยค่ะ ก็จะมีห้องเด็กมีสไลเดอร์เล็กๆให้เด็กเล่นแล้วก็ถ้าเป็นเด็กผู้ชายบางทีก็จะมีห้องเกมด้วยสามารถขึ้นไปเล่นเกมได้เลยห้องประชุม
เออ เออเดี๋ยวนี้ต้องมีอืม
ลูกบ้านสามารถแจ้งแบบปิดเป็น
อืม
private ไว้สำหรับใช้ประชุมได้เลยค่ะ
เราก็นัดแบบนัดคุยงานได้ใช่ไหมเออ
ใช่ แล้วก็จะมีฟิตเนสออกกำลังกายดูวิวอันนี้
อ่าต้องมี ครับ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ไฮไลท์ของเราก็จะเป็น Wonder Bar ค่ะ
อ่า
จะเป็นห้องปาร์ตี้ค่ะ
เออดีจังเลย
เน้นเลย มีทุกอย่างให้ครบค่ะ
เออ
ลูกบ้านสามารถแบบปิดห้อง private ได้เลย
สังสรรค์เออดูบอลดูรายการอะไรได้กันเลย
พาเพื่อนๆมาสนุกสนานกัน ใช่ค่ะพี่วาว
ยิ่งถ้าเราแบบรู้จักกันในโครงการเนาะเราก็ชวนกันมาอยู่ตรงนี้เนาะส่วนกลางเป็นส่วน่ที่สำคัญจริงๆครับ
ใช ใช่เลยค่ะ ค่ะนี่เราก็มาอยู่ที่ No Cafe Breakfast Club ค่ะพี่วาว
ครับอืม
นี่ทางร้านได้เตรียมขนมเบเกิล เป็นเบเกิลชื่อดังจากย่านสาทรมาตั้งไว้ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อ เฮ้ย ชื่อร้านคุ้นๆคือร้านที่สาทรใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะ
อ๋อมาเปิดที่นี่เลยเหรอครับเออ
ใช่ มาเปิดก็คือไม่ใช่เป็น pop-up นะคะ เป็นร้านเลยยกมาตั้งไว้ตรงนี้อีกสาขา
ฮะ ไม่ใช่ pop-up ด้วยเปิดจริงจังเลยเหรอครับ
ใช่ ค่ะ
อ๋อแปลว่าคนที่ขับไปขับมาก็แวะมาชิมได้
ใช่ สามารถว่าก็คือจอดมาจอดในโครงการได้เลยแล้วก็มานั่งในคาเฟ่เก๋ๆ
อ๋อดีจังเลยครับ
สุดชิคในย่านนี้ได้เลยค่ะ
เออ ที่บ้านชอบมาคาเฟ่วันเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วเดี๋ยวพาคุณแม่มาครับเออ
ค่ะ ยินดีค่ะ
จริงๆมีแฮชแท็กด้วยครับจะมีแฮชแท็กนนทบุรี
ค่ะ
Chic Life ของเราเอง
อ๋อดีค่ะ
เออ เดี๋ยวแวะมาเยี่ยมอีกแน่ๆเลยครับเออ
โอเค ยินดีมากๆค่ะพี่วาว
เผลอแป๊บเดียวก็คืออยู่มาตั้งแต่เช้าเนาะตอนนี้ก็คืออยู่มาทั้งวันแล้วครับเพลินๆเหมือนกันเนาะการอยู่ที่นี่เนาะ
ค่ะ จริง แป๊บเดียวเนาะ
อืม
ความสุข <laughs> มีความ
เรียกใช่เรียกว่าแบบมันคือที่ที่เรามาพักผ่อนจริงๆอะมันไม่ใช่แค่บ้านที่แบบมาอยู่อาศัยอะเราแบบบ่งบอกตัวตนของเราได้อะครับให้เรามีอิสระในการที่จะปรับเปลี่ยนตามโจทย์ของเราเนาะแล้วก็เห็นคุณภาพการก่อสร้างบ้านแล้วอะเออเชื่อมั่นได้เลยอะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ มั่นใจได้เลย
ใช่คือนอกจากเราจะ มาอยู่ที่นี่มีความสุขแล้วคนรอบๆตัวเราก็มีความสุขด้วย
ใช่อาจจะเป็นแบบไลฟ์สไตล์เดียวกัน
อืม อืม
รุ่นเดียวกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ ก็ให้ความสุขทั้งกับทุกตัวเราและคนที่เรารักว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
อ๋อดีจังเลยไว้เดี๋ยวกลับมาเยี่ยมน้องแทมมาเยี่ยมโครงการอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีมากๆเลย
แวะมากินเบเกอร์อีกรอบหนึ่งด้วยเออ
ใช่แล้ว <chuckles> ค่ะแล้วนี่เดี๋ยวพี่วาวไปไหนต่อคะเนี่ยวันนี้
ตอนเย็นว่าจะไปจะนัดเพื่อนไว้อะครับตรงสะพานมหาเจษฎาบดินทร์จากตรงนี้ไปก็คือ10
ค่ะ อ๋อ
นาทีเอง
ใกล้มากเลยเนาะอืม
เออใกล้มากเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกินเบเกอร์แล้วเดี๋ยวขอตัวไปก่อน
เลยค่ะ ได้เลยค่ะพี่วาว
แล้วเจอกันใหม่นะครับแทมขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ